เอาคลิปน่ารักน่ารักเนี่ยมาฝากกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับน้องยูจิน ลูกสาวคนแรกของเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองไงคุณผู้ชม ซึ่งช่วงนี้เนี่ยที่ผ่านมาเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าใครติดตามน้องยูจินเองไงก็จะเห็นว่าโอ้โหพัฒนาการของน้องเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยครับคุณผู้ชม และที่สำคัญเนี่ยนะก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะฮะออกมาจากคุณพ่อคุณแม่นะฮะรวมถึงแม่เกดแม่ของเจนนี่รัชนกเนี่ยนะฮะก็อัพลงให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันอยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะฮะล่าสุดครับคลิปนี้ครับคุณผู้ชม เป็นคลิปที่แม่เกดเนี่ยได้มีการอัพลงให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูกันเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยนะฮะก็มีนาลี่นี่แหละครับคุณผู้ชมทำท่าทางว่าอาจจะกอดแม่เกดนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรักแม่เท่านะครับคุณผู้ชม ซึ่งดูท่าทางน้องยูจินสิฮะคุณผู้ชมครับก็โอ้โหเรียกว่าหวงแม่เท่าไม่น้อยเลยละฮะเหมือนกันนะฮะตอนนี้เนี่ยติดแม่เท่ามากๆนะฮะถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่แม่เท่าเนี่ยต้องไปทำธุระที่ใต้เนี่ยนะฮะน้องยูจินเนี่ยร้องไห้ไม่ยอมให้ไปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าติดไม่แพ้กับคุณพ่อเลยนะฮะคุณผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปเนี่ยก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยฮะคุณผู้ชมรวมถึงนะฮะมีการแชร์คลิปนี้เนี่ยออกไปอย่างมากมายเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้โห ติดหนึบกันขนาดนี้ฮะ เหลือคนเดียวที่น้องยูจินเนี่ยยังไม่ยอมญาติดีด้วยนะคือคุณแม่อย่างเจนนี่รัชนกนั่นเองไงคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะวันไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยนะฮะก็ต้องรอแล้วก็ลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่เจนนี่กันต่อไปว่าเอ๊ะน้องยูจินเนี่ยจะติดคุณแม่บ้างไหมนะครับคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็ลุ้นเอาใจช่วยคุณแม่เจนนี่อยู่เหมือนกันนั่นเองเนี่ยเพราะทุกครั้งเนี่ยที่คุณแม่ขออุ้มเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นเลยทันทีนะสำหรับน้องยูจินนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอน่ารักคลิปนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมว่าจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็ใครที่คิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอคลิปนี้ หรือว่าเห็นความน่ารักของน้องยูจินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอาจก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะฮะดึงคุณย่าไม่หยุดเลยนะฮะไม่ให้นาลี่เนี่ยรักแม่เท่านั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหเอ็นดูสุดๆไปดูกันหน่อยครับ
ยังไม่ถึงอ่ะ
ลี่รักเท่านะ
อ๋อเต้าไปไหนคะเต้าไปเอาไปนี่ไปนี่
อาลี่รักเท่านะ ลี่รักเท่านะ
เอาไปนี่ไปนี่ไปไหนคะไปไหนไปไปเอาไป
แล้วอยู่ๆกอดเท่าหรือยัง
กอดก่อน
กอดยังเนี่ย
กอดก่อนกอดก่อน
ยัง
รักไหมคะ
รักก่อนรักก่อนรักก่อน
เออ
ไปไหนคะ
เต้า ลี่รักเท่านะ
เออเต้ามานี่
ตามมานี่ตามมานี่
ไร